นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม 9 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสง วันนี้เป็นวันอุบาทหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดง สีเลือดหมู สีเลือดนก สีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำ สีม่วงแก่ สีเปลือกมังคุด ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำเช่นเดียวกันนะครับ คือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลข 5 เลข 1 และเลข3 Mindset วันนี้ ปราดกล่าวไว้ว่า การถึงจุดหมายปลายทาง <coughs> วิ่งบ้าง เดินบ้าง ล้มบ้าง ไม่เป็นไร ขอเพียงอย่าหยุด ยังไงยังไง ก็ถึงจุดหมายปลายทางแน่นอน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ